เรากำลังจะมีรถไฟฟ้าอีกเส้นหนึ่งที่เปิดให้บริการนะคะ
ครับ
หน้าปากซอย
อา
จบที่แบริ่งใช่ไหมคะรถไฟฟ้า
ฮะ
แล้วก็จะต่อจากแบริ่งเนี่ยไปถึงสมุทรปราการอันนี้เรียกว่ารถไฟฟ้าสายสีเขียว
ครับ
ตอนนี้เนี่ยมีการเปิดเผยว่างานโยธาโครงสร้าง มันจะเสร็จก่อนกำหนด เคยเห็นไหมคะ
ปกตินี่มันจะล่า <laughs> แต่ถ้าเสร็จก่อนกำหนดได้ก็จะดีมากครับ
จะเสร็จก่อนกำหนดค่ะ เมื่อวานนี้มีการเปิดเผยมาจากผู้อำนวยการโครงการ ระยะทางเนี่ยมัน สิบสาม กิโลเมตรนะคะ จากแบริ่งไปสมุทรปราการ จะก่อสร้างงานก่อสร้างเนี่ยแล้วเสร็จเมื่อ สิบหก ธันวาคมปีที่แล้ว เร็วกว่ากำหนด สิบเก้า วันค่ะ ถือว่าเร็วกว่าไหมคะ
ก็สิบเก้าวันก็ก็ก็ยังดีฮะดีกว่าช้าออกไปนะฮะ
เร็วกว่ากำหนดสิบเก้าวัน
ต้องจ่ายค่าปรับนะฮะ
เพราะว่าถ้าช้ากว่า สิบเก้า วันก็โดนปรับไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็จะมีการโอนการบริหารจัดการและภาระหนี้ให้กับกทม ซึ่งก็รอการประชุมสภากทมต้นเดือนกุมภาพันธ์นี่แหละ หากกทมไม่สามารถรับโอนสายสีเขียวได้ รฟมก็จะรอมติจากคณะกรรมการจัดระบบการจราจรทางบก ว่าจะมอบให้รฟมเป็นผู้ดำเนินการ จากนั้นเสนอครมเพื่อเปิดเชิญชวนเอกชนร่วมลงทุน คุณรัฐวุฒิ
ครับ
คุณคิดว่าเรื่องนี้ต้องถึงนายกอีกไหม คุณจำได้ไหมคะ
ฮะ
ว่าทางรฟมเขาสร้าง แล้วก็ มีมติมาก่อนหน้านี้ว่าให้กทม เข้ามารับสัมปทาน
ครับ
แล้วจ่ายเงิน สามพันห้าร้อย ล้าน ให้กับทางรฟม ทั้งค่าสัมปทานแล้วก็ค่าก่อสร้าง และผู้ว่ากทมบอกว่าถ้า สามพันห้าร้อย บาทจ่ายได้เลยตอนนี้ สามพันห้าร้อย ล้านไม่มีแต่ถ้า
อืม
สามพันห้าร้อย บาทจ่ายได้เลยจะควักให้ตอนนี้
อืม
และตอนนี้ยังต้องรอสร้างเสร็จแล้วนะ
ครับ
ยังต้องรอมติกทม ว่าจะเอายังไง
อืม
จะจ่ายหรือไม่จ่าย
อือฮึ อือฮึ
ถ้าไม่จ่ายใครจะมาดำเนินการ สนุกไหมเรื่องนี้
อ่าน่าต้องติดตามต่อไปถึงแม้ว่าจะสร้างเสร็จเร็วกว่ากำหนดแต่ว่าการเปิดใช้อ่าการทำงานนะ
ยังจะใช้ได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย ยังไม่รู้ใครจะมาบริหารจัดการ มันก็เหมือนรถเมล์ เอ็น จี วี ของกทมที่เอาเข้ามาแล้ว กว่าจะออกจากท่าเรือได้ก็ลำบาก ออกจากท่าเรือมาแล้ว ก็ยังต้องฟังอัยการเลยว่ารถมันผิดกฎหมายอยู่ คุณเป็นคณะกรรมการรับมอบเนี่ย คุณจะรับมอบไหมกทม สุดท้ายตอนนี้ สามร้อย กว่าคันที่ออกจากท่าเรือก็ยังวิ่งไม่ได้ เหมือนกับ รถไฟฟ้านี้
ครับ
เสร็จแล้ว
อะฮะ เดินรถได้หรือเปล่าใครเป็นคนเดินรถ